ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราถึงแล้วนะคะ บึงสาม
นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน
ไป เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ
แค่ไหน
ค่ะ ก่อนขึ้นนะคะ เราก็ต้อง
ไม่เคยไม่เคย
มาลงทะเบียนกันก่อนนะคะ
ไม่เค
ลงทะเบียนแล้วก็เหมารถขึ้นไปนะคะ500 บาท
ย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป
ค่ะแล้วก็กำลังขึ้นรถขึ้นไปบนเขาแล้วนะคะ
เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป
โดยใช้รถ 4 ล้อนะคะ
จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน
4 ล้อติด ไปกันเล ย
เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคยไม่เคย จะลืม
เส้นทาง ไปกันต่อเลย โกโก้
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญ
และนี่นะคะนี่คือวิวบนหินสามวาฬนะคะ
นั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร
ที่เห็นนั้นที่ก็จะเป็นหมอกนะคะ ธรรมชาติมากๆ
ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคยไม่เคย ไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป
นะคะเป็นจุดชมวิวนะคะ
จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน
หัวช้าง อันนี้ก็คือวิวอีกวิวหนึ่งนะคะ
เมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหม
วันนี้นะคะอากาศ
ว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน
ตอนนี้ไม่มีลมเลย มีแต่แดด ตอนนี้ตัวเริ่มแดงแล้ว
ไม่เคยไม่เคย
และจุดนี้นะคะก็คือ
จะลืม
จุดประตูสิงห์นะคะ มันก็เป็นช่องๆนะคล้ายๆบาหลีนะ มีช่องให้ถ่ายรูปด้วยเด้อนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ โอเค โกโก้ เปล่าวะ เฮ้ย เวลาถ่ายแม่งดูไม่สูงเลยอะ เวลาถ่ายแม่ง นี่นี่นี่อีกช็อตหนึ่ง แบบนี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก